สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 กันค่ะ เอเย่นต์ของอัลไทบายินเดียได้กล่าวว่า บายินเดียต้องการเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่โอนาน่าจะเข้าร่วมการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในช่วงต้นปีหน้า และนั่นคือเป้าหมายของเขาในตอนนี้ โดยสื่ออย่างเดอะซันก็มีรายงานว่า อังเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความกังวลว่าเขาอาจจะต้องเสียตำแหน่งประตูมือหนึ่ง หากเขาไปเป็นตัวแทนรับใช้ทีมชาติเคเมรูนในการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นซึ่งโอนาน่าอาจตัดสินใจถอนตัวไม่ขอรับใช้ทีมชาติเคเมรูนในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนี้ โอนาน่าวัย 27 ปีต้องเจอกับค่ำคืนที่เลวร้ายในเกมที่เสมอกับกาลาตาสรายไป 3-3 ในศึกแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเขาโดนตำหนิทั้ง 3 ประตู ส่งผลให้ทีมปีศาจแดงยังคงอยู่อันดับท้ายสุดของกลุ่ม A และโอกาสเข้ารอบนั้นช่างยากเหลือเกิน ด้วยเงื่อนไขที่แมนยูต้องชนะทีมบาเยิร์นสถานเดียว และต้องลุ้นให้คู่ของกาลาตาสรายและโคเปนเฮเกนเสมอกัน ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ